สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ วันนี้เราก็จะพาคุณแม่คุณยายแล้วก็พี่สาวน้องบ่อพลอยนะคะ กลับสุรินทร์บ้านเรากันนะคะ ตอนนี้ก็ให้คุณพ่อควานเตรียมรถก่อนนะคะ เราจะเตรียมรถกันก่อน เตรียมรถเสร็จแล้วเราก็จะพาคุณแม่ขึ้นรถกลับบ้านนะคะ ฝากพี่ๆติดตามแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวน้องบ่อพลอยด้วยนะคะ อีกไม่กี่อึดใจเราก็แม่ลูกก็จะได้เจอกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นทั้งคน <laughs> ตื่นเต้นทั้งช้างนะคะ แม่น้องบ่อพลอยเนี่ยหางกุดมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็ใบหูจะฝั่งซ้ายนะคะ จะขาดมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ รูปร่างก็อ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลย เรามาลุ้นกันนะคะว่าคุณแม่น้องบ่อพลอยเนี่ยแม่บ่อเงินจะมีเบบีให้เราได้ชมความน่ารัก ชมความฉลาดอีกไหมนะคะ ก็ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจด้วยนะคะ ตอนนี้ครอบครัวของเราก็ยังลุ้นกันอยู่นะคะว่าคุณแม่จะมีเบบีให้เราอีกไหมนะคะ ก็อีกช่องใหม่นะคะ อีกช่องหนึ่งก็ทางบ่อเงิน Family นะคะ เป็นชื่อช่องอีกช่องหนึ่งของครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวของเราด้วยนะคะ คุณแม่บ่อเงินตกงานมาสามเดือนแล้วนะคะ แล้วก็คุณยายวันนาคุณยายน้องบ่อพลอยนะคะ ก็ตาบอดด้วยนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ คุณยายตกงานมาหกเดือนแล้วเช่นกันนะคะ แม่ของคุณแม่บ่อเงินนะคะ แล้วก็พี่บ่อทองก็ตกงานเหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้แล้วนะคะ มันไม่ไหวจริงๆนะคะ เราต้องกลับบ้านเราเนาะ ยังไงก็ฝากพี่ๆให้กำลังใจครอบครัวของเราด้วยนะคะ วิกฤตนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่หลวงแล้วก็หนักมากๆเลยนะคะ เราตกงานสามเชือกเลยนะคะ นี่ก็มาช่วยคุณน้านะคะ พาลูกๆของเรากลับบ้าน นี่นะคะ หลายๆท่านว่า โอ้ น้องพลอยเหมือนคุณแม่มากเลย ฉลาดเหมือนกัน <laughs> จะเหมือนไม่เหมือนยังไง เดี๋ยวเราจะไปเทียบกันในคลิปต่อไปนะคะ แม่ลูกเจอกัน นี่ หุ่น โอ้โห หุ่นหมีเลยนะคะ แม่น้องบ่อพลอย แม่บ่อเงินวัยสามสิบห้าปีนะคะ นี่ก็จะเป็นพี่ควานนะคะบรรยากาศยามเช้าที่ชลบุรีนะคะ ดีมากๆเลย ปลายทางวันนี้ก็ที่สุรินทร์บ้านเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพา ไปดูนะคะ บรรยากาศ เรา <laughs> เหมือนกับย้ายบ้านเลยนะคะ กับสุรินทร์บ้านเรากันนะคะ โดยรถสามคันนะคะ กับ กับ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับห้าเชือกนะคะ นั่นนะคะ คุณแม่ไม่สามารถขึ้นไปถ่ายบนรถได้นะคะ ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นคุณยายวันนานะคะ กับ พ่อควานของเขานะคะ คุณยายวันนาเนี่ย ยายน้องพลอยเนี่ย ตาฟางนะคะ ข้างหนึ่งเนาะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ที่บ่อ บ่อทองนะคะ ก็จะ save ตัวเขานะคะ แล้วก็ save ช้าง save เราด้วยนะคะ ครอบครัวชาวช้างของเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อืม กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้ชื่ออะไรนะคะย่า
ไอชื่อน้องพลอย
ชื่อน้องพลอย น้องพลอยเหมือนกันนะคะ อยู่คนละที่ ขึ้นกับแม่บอกโอ้เหม็นมากไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไปหาแม่บอกกันก่อน ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้ ลูกๆของเราอึนะคะ คุณแม่พยายามเช้า เหม็นมากไม่ไหว มาหาแม่บอกเงินก่อน นี่ แม่บอกเงินก็จะงงๆ พาฉันไปไหนเนี่ย กลับบ้านเรานะจ๊ะคุณแม่ อืม แม่งงนะคะ พาฉันไปไหนอ่ะลูกๆ คุณแม่รู้สึกเหมือนจะคันแข้งคันขานะคะ ต้องเกาๆนิดนึง <laughs> เหมือนมากๆเลยนะคะ แม่มั่นใจว่าถ้าน้องพลอย โตอายุเท่า <laughs> คุณแม่บอกเงินเนี่ยก็จะหุ่นแบบนี้เลยนะคะ มั่นใจมากเลย รูปร่างแบบนี้แน่นอน ไม่บินก็ซอกนะเยอะ อืม แล้วเตวาใส่คอลงแกกับบิใส่ที่พระใส่คอลงแกเลย จากคุณแม่ ทุกเชือกก็ขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นคิวคุณแม่บ่อเงินนะคะ จะขึ้นรถแล้ว เราเดินทางกันยาวๆเลยนะคะ รถสามคัน รถใหญ่สามคันนะคะ อ่า ขึ้นรถกันครบทุกเชือกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ เราจะเดินทางกลับบ้านเราที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อ่า เชือกแล้ว ฝั่งนี้จะเป็น อ่า คุณยายวันนากับพี่บ่อทองนะคะ รถคันสีเขียว ส่วน รถคันสี ส้มแล้วกัน <laughs> เรียกเป็นคันสีส้มแล้วกันนะคะ รถคันสีส้มนี่จะเป็นคุณ แม่บ่อเงินนะคะ กับพี่พลอย ชื่อพลอยเหมือนกันนะคะ แต่ชื่อพลอยเฉยๆไม่มีบ่อพลอยนะคะ <laughs> บ่อพลอยนี่ลูกเราเองนะคะ ก็ ทางนี้ชื่ออะไรไม่ทราบนะคะ เรากลับพร้อมกัน ห้าเชือกนะคะ อืม ชาวช้างก็ช่วยเหลือกันดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเหลือกันดีในทุกๆด้านเลย
ยายกลับเอาช้างกลับบ้านบ้านแน่นะ
ค่ะคุณยายกลับมาช้างกลับบ้าน คุณยายดีใจมากเลยนะคะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยจะได้กลับบ้าน <laughs>
ยายเอาช้างกลับบ้านดีใจดีใจ
คุณยายช้าง <laughs> คุณยายเดินมาบอกนะคะ ช้างกลับบ้านดีใจมากเลย ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวชาวช้างของเราด้วยนะคะ อีกช่องหนึ่งของครอบครัวเราคือพังบ่อเงิน Family นะคะ พังบ่อเงิน Family ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ตกงานอยู่ สามเชือกเลยนะคะ วิกฤตหนักมากๆเลย ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วเสร็จเรียบร้อยเช็คความเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ช้างพร้อมคนพร้อมทุกอย่างพร้อมก็จะเดินทางแล้วนะคะ <laughs> อ่า <laughs> โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ วินาทีที่ทุกคนรอคอยก็ใกล้เข้ามาถึงแล้ว คุณแม่ก็รอคอยเช่นกัน ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ